คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตเครื่องบินรบที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียในเมืองคอมโซโมสออนอามู ซึ่งรัฐบาลเครมลินเล็งเห็นศักยภาพและความเป็นไปได้ที่ทั้งสองประเทศจะร่วมมือการผลิตเครื่องบินรบไปจนถึงร่วมมือในอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกจากนี้ค่ะคิมยังไปเยือนฐานทัพอากาศเนวิชีใกล้เมืองวลาดิวอสต็อกแถบตะวันออกไกล โดยเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียได้พาชมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยของรัสเซีย ซึ่งรวมทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก และเรือพิฆาตที่ใช้ในสงครามยูเครน งานนี้เรียกได้ว่าผู้นำเกาหลีเหนือให้ความสนใจอย่างมากเลยค่ะซึ่งหลังจากนี้อาจมีการต่อยอดขยายความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่าย โดยประธานาธิบดีปูตินยังได้ตอบรับคำเชิญที่จะไปเยือนเกาหลีเหนือหลังจากนี้ด้วย